บุพกรรมของการได้มหาปุริสลักขณะ ลักขณะที่17 มหาบุรุษมีกายข้างหน้าดุจราชสีห์ ลักขณะที่18 มหาบุรุษมีหลังเต็ม ไม่มีร่องหลัง ลักขณะที่20 มหาบุรุษมีคอกลมเกลี้ยง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้ใคร่ต่อประโยชน์ ใคร่ต่อความเกื้อกูล ใคร่ต่อความผาสุก ใคร่ต่อความเกษมจากโยคะ แก่ชนเป็นอันมาก ว่าไฉน ชนเหล่านี้พึงเป็นผู้เจริญด้วยศรัทธา ด้วยศีล ด้วยการศึกษา ด้วยความรู้ ด้วยการเผื่อแผ่ ด้วยธรรม ด้วยปัญญา ด้วยทรัพย์ และข้าวเปลือก ด้วยนาและสวน ด้วยสัตว์สองเท้า สี่เท้า ด้วยบุตรภรรยา ด้วยทาสกรรมกรและบุรุษ ด้วยญาติมิตรและพวกพ้อง เพราะได้กระทำ ได้สร้างสม ได้พอกพูน ได้มั่วสุมกรรมนั้นๆไว้ ครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้มหาปุริสลักขณะสามข้อนี้ คือมีกึ่งกายเบื้องหน้าดุจสีหะ มีหลังเต็ม มีคอกลมเกลี้ยง ย่อมเป็นผู้ไม่เสื่อมเป็นธรรมดา คือไม่เสื่อมจากศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ไม่เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย พวกฤาษีภายนอกจำมนต์มหาปุริสลักขณะได้ก็จริง แต่หารู้ไม่ว่า การที่มหาบุรุษได้ลักขณะอันนี้อันนี้ เพราะทำกรรม เช่นนี้ เช่นนี้